มีเมียเด็กต้องมาตรวจเช็คใครโทรมา พูดไปนะ และอย่าเอาตัง
ไม่ต้องกลัว
ไปเลย
เสียงลงคำลานโบราณกล่าวอย่าไว้ใจเป็นเรื่องร้องเพลงระแวงมาก
อุ้ย ใจตกตะตุ่มเลย
วายไม่ลองข้อโบราณบอกจะเสียใจ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเผลอไม่ได้เลยไปขอไลน์เข้ามาหรือยังฮะ
ผมไม่มีโทรศัพท์เขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์แม่
อย่าให้แม่รู้นะว่าซ่อนไลน์อีก
แม่ลูกก็ดูห่วงก็น่าดูเลยเนาะ
แม่ขยันพูดมากเลย
ตะวันน่ะมีลูกมีเมียหรือยัง
บ้านหรือตะวันไม่เคยมี
ใช่เหรอ
จริง
ได้ข่าวว่าเป็นพ่อลูกสามแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข่าวลืออย่ากลัวตะวันสิไม่ไม่ต้องสั่น ตะวันไว้ใจได้ นะ ลุงทอง มีอะไรให้ช่วยบอกนะตะวันพร้อมช่วยเต็มที่เลย
จริงนะ
แต่ว่าอย่ารังเกียจโจรอย่างตะวันนะ
ไม่รังเกียจเหรอถ้าตะวันไม่เจ้าชู้น่ะ
เจ้าชู้เป็นไงสะกดไม่เป็น
อืมสาธุ
จริง ไหว้อีกแล้วไหว้อีกแล้วขยันไหว้ ทอง
ชื่อเสียงที่มันเลื่องลือ
เรื่องความดีเหรอ
จ้า
ตะวัน ถูกชะตากับลุงทองนะ มีเมียเด็กต้องมันตัวเช็ค
เสียงปรบมือสักครั้งพี่น้อง
ร่างกาย
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายเออต้องกล้า อย่าไปตะแบงในเมื่อเรี่ยวแรงโรยลา
มีแฟนแก่ซะแล้ว
ถ้ามันไม่ไหว ก็ต้องอาศัยโดบยามีคู่นอนอ่อนกว่าต้องหายา ช่วงชิง
มีแฟนแก่แต่เสน่ห์หลากหลาย นุ่มๆนะชิดซ้ายลูกเล่นแพรวพราย ดียิ่ง
เออ
เอาอกเอาใจไม่ต้องเฝ้าคอยทวงติ่ง
ดูแลอย่าง
อยากกินอะไร ก็หามาให้ไม่ยอดหญิงสารพัดทุกสิ่งดีจริงๆพอเนื้อทอ
ผมได้เมียเด็กตามสเปค
ง
ต้องการ
จริงเหรอ
แต่น่ารำคาญเพราะมีพวกมันเออคอยจ้อง
ทำไมอ่ะ
หนุ่มๆอิจฉามันจ้องจะมาริมรอง
อย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้ายาดอง
ได้
ถ้าเพอหน้าไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแมวมองคว้า ไป มีเมียเด็กต้องมาตรวจเช็คใครโทร มา ยาวไปนะ
เดี๋ยวเช็คทุกวันเลย
และยาวตังไปเลย
ได้เมียข้าวลานโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ
แต่หนูไม่ค่อยเล่นไลน์นะ
ควายไม่ลองคอกโบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยรักไป จะเอาควายไหน ไทยนา เชื่อตะวันเถอะ ตะวันเชื่อถือได้
จ้า
หลุมทอง
ฮะ
อะอะไรฮะตกใจอะไร
อะไรอ่ะ ได้ยินมาว่ามีคนชื่ออะไรเพชรเพชรอยู่อยู่ด้วยเหรอ
เพชรเพชร
น้ำเพชรอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใครเหรอ
เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องต้องขึ้นหิ้ง
จริงเหรอ
ถวายน้ำแดงทุกวันแหละ เป็นกุมารกุมารน้ำเพชร
ขาดไม่ได้เนาะ
ผมได้เมียเด็กตามสเปคต้องการแต่น่ารำคาญเพราะมีพวกมา คอยจ้อง หนุ่มๆอิจฉามันจ้องจะมาริมรอง
อย่ามัวแต่เมา
พี่ไม่เมา
นั่งกินเหล้ายาดองถ้าพอ ไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแมวมองคว้า ไป มีเมียเด็กต้องมาตรวจเช็คใครโทรมา หูไปนะ และอย่าเอาตัง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
ไปเลย
เสียงหลงคำลานโบราณกล่าวอย่าไว้ใจเป็นร้องเพลงระแวงมาก
อุ้ย ใจตกตะตุ่มเลย
วายไม่ลองข้อโบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยรักไปจะเอาควายไหน ไทย นา
ของเขาแรงจริงๆ
ของแรงก็มาไงไม่ได้หรอกตามไป แล้วรางวัลก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับสนุกกันต่อจ้าเฮ้ย เอาอีกลูกออกมาโยกมาเขย่าหน่อยเฮ้ย
ขอบคุณยายนะครับเฮ้เชื่อ มีอะไรจะบอกอ่ะ
ว่าไง
รักคุณจะยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจว้าวุ่น
จริงเหรอ
มี อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณ
พ่อแก่มาก
ใกล้ใคร ในใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรักใครอยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน หัวใจ ของคุณ เฮ้เชื่อเฮ้ เฮ้
รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ปิดเลย
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ
เหรอ
ฉันเฝ้าบนบานทำบุญ
สาธุ
ก็กลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรักฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ฮิเชื่อ โอ้ โอ้ รักแต่คุณ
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 รักคุณหมดใจ
จริงเหรอ
โกหก
ขอบใจ
รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ปิดให้หมด
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
คุณมาทำบุญ
ก็กลัวว่าคุณ
ไม่ได้เหรอ
จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ละ ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
รักคุณแต่ยิ่งกว่าใคร
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ขอบคุณนะคะ
นี่เร็วๆเดี๋ยวแม่มา
ทำอะไรตะวันหยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่มาลูก
อะไร
แม่แม่มาไม่หอมเลยแม่
เผลอไม่ได้เลย
แม่ครับ
ใครเนี่ยฮะ
แม่สวัสดีครับ
บอกมาสิ
แม่แม่
ขนาดไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะ
เออ ผมผมไม่ได้ออกเห็นผู้หญิงไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดออกไม่เห็นผมก็ได้ครับแม่
พูดดีนะ
ได้คุยได้คุยครับ
ยังไงเนี่ยลูกฮะ
เปล่าแม่คือเขา
ทำไมผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เขาพ่อจับตัวเขามาผมก็คุยกับเขาก่อน
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเผลอไม่ได้เลยไปขอไลน์เข้ามาหรือยังฮะ
ผมไม่มีโทรศัพท์เขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์แม่
อย่าให้แม่รู้นะว่าซ่อนไลน์อีก
แม่ลูกก็ดูห่วงกันน่าดูเลยเนาะ
แม่ขยันพูดมากเลย
ว่ายังไงแม่หนู
จ้า
ไม่อยากมีผัวดีๆหรือไงฮะ
อุ้ย แม่ครับ ตะวันลูกแม่ดีที่สุดแล้ว
แม่หมายความว่าที่นี่มันเป็นซ่องโจร
อ๋อ ครับผมครับแม่
แม่หนู แม่หนูรู้หรือเปล่า ว่าที่นี่น่ะเป็นซ่องโจร
แม่
ไม่ใช่ที่ของแม่หนูและดูสิเป็นสาวเป็นแซ่ ไม่ห่วงเนื้อห่วงตัว มาอยู่ที่ซ่องโจรแบบนี้ คนที่บ้านไม่เป็นห่วงหรือยังไง และแม่นาจะบอกให้รู้เอาไว้ ว่าลูกชายแม่นาคนนี้น่ะ
แม่
แม่นาห่วงและก็ห่วงมากด้วย เพราะฉะนั้น มาทางไหนรีบกลับไปทางนั้นเลย
ไม่นะ
อย่าว่าเขาเลย
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวแม่จัดการ
อย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดเลยนะ อันความจริงแล้วฉันก็ไม่ได้อยากมาอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่ว่าฉันถูกคนไล่ปลุกปล้ำมาพ่อขุนโจรหน้าสิงและพวกเขาเป็นคนช่วยเหลือเอาไว้ แล้วก็พาพวกฉันมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่แต่ถ้าหากว่าฉันทำให้มาให้แม่นาต้องไม่สบายใจฉันต้องกราบขอโทษและฉันจะรีบออกไปจากที่นี่ทันทีเลยจ้ะ
เดี๋ยวหยุดก่อน
แม่ทำอะไรเขาเนี่ย
ไม่หนู แหวนวงนี้ เป็นแหวนของเชื้อพระวงศ์ นี่แม่หนูมีแหวนวงนี้ได้ยังไงแม่หนูเป็นใครมาจากไหนกันแน่
ถ้าเช่นนั้นหญิงจะขอแนะนำตัวให้รู้จักหญิงเองให้นามว่าราชธิดาเทียงลุงทอง เป็นราชธิดาของเสด็จพ่อขวัญอ่อน
ฮะ
เจ้าของแผ่นดินนี้นะจ๊ะ
ราชธิดารุ่งทอง
เป็นเจ้า แม่
ธิดาองค์ขวัญอ่อนโธ่
ไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะ
แม่นา ต้องขออภัยด้วย ที่พูดจาล่วงเกินฝ่ายหญิงไปเมื่อสักครู่อย่าถือสาแม่นาเลยนะเพียคะ
หญิงไม่ถือหรอกจ้ะ
องค์หญิงรุ่งทอง ตอนนี้นะ องค์หญิงยังไม่ต้องรู้ว่าแม่นาเป็นใครมาจากไหนเอาเป็นว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดตะวัน
แม่
รับปากกับแม่พาองค์หญิงรุ่งทองไปส่งยังเมืองหลวง ให้ปลอดภัยนะลูก
ไปส่ง ได้แล้วแม่ล่ะ
ตะวันดูแลตัวเองด้วยไม่ต้องห่วงแม่ แล้วพบกันในเมืองหลวงนะเบียคะ
เราไปเจอกันนะจ๊ะแม่นะ
รีบไปนะลูกนะ
เดี๋ยวแม่รีบ
เดี๋ยวแม่
รีบตาม
ตามไปนะ
จะตามไปลูก
มานะแม่นะ
เดี๋ยวผมจะรีบกลับมานะแม่นะ
ไป รีบไป